I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า หนึ่งแสน คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า แปด ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น ที พี เจ็ด ขายดีเกม RoV มี ไอ ดีได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง ห้าสิบ บาทเท่านั้น ไอ ดีโหดแรงสูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ แอด Melo Top Up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่กับฮีโร่ยอนนะครับสำหรับยอนใน patch นี้ค่อนข้างที่จะฮิตมากๆเลยนะครับผมเจอแทบทุกเกมนะครับผมมันอาจจะเป็นว่าด้วยการมาของไอเทมใหม่นะครับมันเลยทำให้ยอนเนี่ยเก่งขึ้นนะครับผมแล้วที่มันกลับมาฮิตจริงๆเนี่ยยอนใน patch นี้มันรวยเร็วนะครับผมพวก carry late game ใน patch เนี่ยจะเก่งขึ้นมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าในช่วงต้นเกมเนี่ยเราจะได้ตังค์เยอะขึ้นจาก creep นักเวทตัวหลังนะครับผมมันก็เลยทำให้ carry เนี่ยของเร็วขึ้นเก่งเร็วขึ้นนะครับแล้วพวก carry late game อย่างยอนอย่างเทลอย่างลาวิลแหละสามตัวเนี้ยคาเฟนี่อะไรพวกเนี้ยคือมันจะเก่งมากๆใน patch นี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูเซตไอเทมรูนพลังแฝงกันนะครับโอเคครับและนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมของยอนใน patch นี้นะครับผมสำหรับยอนใน patch นี้ก็จะเปลี่ยนไอเทมชิ้นที่ห้าเนาะเป็นไอเทมใหม่นะครับผมก็คือ The Morning Star นะครับผมไอเทมชิ้นนี้มันจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้กับยอนที่มากขึ้นอัตราคริที่มากขึ้นนะครับผมแล้วก็ทีเด็ดนะครับอยู่ที่สกิลติดตัวนะครับผมเป็น damage เสริมนะครับทุกครั้งที่เราตีเราจะได้ damage เสริม ห้าสิบ หน่วยนะครับผมแต่ถ้าเกิดเป็นสายตีไกลจะได้คูณ สอง ก็คือ หนึ่งร้อย หน่วยนะครับแล้วก็สกิลติดตัวอีกหนึ่งอย่างก็คือเจาะเกราะเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับเจาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถ้าเป็นตัวตีไกลก็จะกลายเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพิ่มเป็น สอง เท่านะครับผม ไอ skill ติดตัวที่มันเสริม damage เนี่ยมันทำให้ยอนโหดมากนะครับเพราะว่ายอนเนี่ยมันยิงรัวนะครับการที่มันยิงรัวเนี่ยไอเสริม damage เนี่ยมันก็จะติดทุกฮิตนะครับผมพวก carry ที่ยิงเร็วๆเนี่ยสามารถออกไอเทมชิ้นนี้ก็จะโหดมากๆนะครับผมมันเลยทำให้ยอนใน patch เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมแต่อย่างที่ผมบอกนะครับยอนเนี่ยมันเป็นตัวที่เก่งอยู่แล้วนะครับผมแต่ patch เนี่ยมันยิ่งเก่งขึ้นไปอีกเพราะว่าเลน carry นะครับผมมันให้ตังค์ที่เยอะขึ้นและไอเทมใหม่ที่มันมาเนี่ยมันช่วยเสริมทำให้ยอนเนี่ยเก่งขึ้นมากๆนะครับใน patch นี้นะครับยอนสามารถลูดชุดเดียวนะครับผมพวกตัวบางๆตายหมดเลยนะครับลูดหนึ่งทีแล้วก็ยิงหนึ่งทีเนี่ยคือตายแน่นอนนะครับ carry mage assassin อะไรพวกนี้คือตายนะครับพวก fighter นี่ก็คือลูดสองลูดเท่านั้นนะครับผมตายนะครับมันแรงมากๆใน patch นี้นะครับผมสำหรับ rune นะครับผมก็จะใช้เป็น rune ความเสียหายคีนะครับสีแดงเนี่ยจะเป็น Rampage สิบ เม็ดเลยนะครับผมสีม่วงก็จะเป็นสปิริตสิบ เม็ดนะครับสีเขียวก็จะเป็น Dragon Claw สิบ เม็ดนะครับมันจะทำให้ยอนเนี่ยคีแรงขึ้นนะครับในช่วง late game ก็คือโหดมากนะครับสำหรับ rune นี้นะครับผมต่อไปนะครับสำหรับพลังแฝงยอนเนี่ยเลือกใช้ได้สองพลังแฝงนะครับแต่ส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบ Devil Awakening มากกว่านะครับผมเพราะว่ามันทำให้ยอนเนี่ยรัว skill ได้เยอะมากๆใน teamfight นะครับเนื่องจากที่มันจ่าย ulti เนี่ย skill หนึ่งกับ skill สองจะ cooldown เร็วนะครับมันก็จะยิงเพิ่มได้อีกสองชุดเลยนะครับผมหรือถ้าใครอยากได้รวยเร็วๆเนี่ยเราก็เล่นเป็นสายเงินก็ได้นะครับเล่นเป็น Alchemy ก็ได้มันก็รวยเร็วดีนะครับผมแต่ว่าผมว่ายอนมันหาเงินเก่งอยู่แล้วนะครับผมก็เลยเล่นเป็น Devil นะครับมันจะค่อนข้างเก่งกว่าเนาะส่วนตัวผมให้ Devil เก่งกว่านะครับผมก็ประมาณนี้เนาะเซตไอเทม rune พลังแฝงนะครับก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะเวลาที่ผมลงคลิปอะไรใหม่ๆทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมเนาะถ้าพร้อมมาเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่นยอนใน patch ใหม่นะครับสำหรับยอนใน patch นี้เป็นหนึ่ง carry ที่ค่อนข้างที่จะเก่งและเกือบโกงมากๆนะครับผมเพราะว่าด้วย carry ใน patch นี้เป็น carry อ่าในเลน carry เนี่ยมันจะให้เงินเยอะขึ้นนะครับไอ creep ตัวหลังไอ creep นักเวทอ่ะมันให้เงินเยอะขึ้นมากเลยนะครับมันเลยทำให้ carry เนี่ยรวยเร็วและพวก carry late game อย่างยอนเนี่ยคือโอ้โหพอมันรวยเร็วนี่คือ damage มันมาไวมากนะครับแล้วด้วยไอเทมใหม่ที่มันทำมาเนี่ยเอื้อกับยอนมากๆนะครับผมมันทำให้ยอนเนี่ยยิงลูดโคตรแรงนะครับโอเคเราก็พยายามใช้ passive เนี่ยยิงให้มันเป็นเส้นตรงนะครับพยายามให้มันโดน creep สามตัวนะครับเราก็ยิงลมก่อนก็ได้ยิงลมเนี่ยให้มันได้ passive นะครับ stack passive เต็มพอ stack passive เต็มเนี่ยเนี่ยเรายิงลมอย่างเงี้ยได้นะครับพอ stack passive เต็มเนี่ยมันก็จะลูดนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับผม หรือไม่เราคือเราใช้ skill เนี่ย stack ก็จะเต็มเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับเดี๋ยวผมรอใช้ลัดนะครับผมเห็นป่ะ stack ก็เต็มเลยนะครับเราก็แย่งนกกันมาได้นะครับสำหรับ carry ใน patch นี้ก็กลับมายืนเลนมังกรใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะครับอย่างที่ผมบอกไปนะเลนมังกรใหญ่เนี่ยมันให้เงินเยอะนะครับผม carry ก็เลยต้องมายืนเลนนี้นะครับ โอเคก็พยายามฟาร์มไปก่อนยอนเป็นหนึ่ง carry ที่เคลียร์ creep ง่ายอยู่แล้วนะครับมันเคลียร์ creep ชิลมากนะครับผมมันเคลียร์เร็วนะครับ ตรงนี้แอนเนตเดินเข้ามานะครับผมก็ skill สอง skill หนึ่งเช็คพุ่มไปนะครับ เราก็เดินไปรับ wave กลางหน่อยนะครับผมถ้าเกิดเรามารับ wave กลางเนี่ยเราก็จะรวยเร็วขึ้นเนาะพอเรารวยเร็วขึ้นเนี่ย carry เนี่ยก็จะมีบทบาทเร็วขึ้นเหมือนกันนะครับผม โอเคเคลียร์เสร็จแล้วก็ถอยนะครับ ซิปอม creep นะครับทำให้ศัตรูตีอ่าเคลียร์ creep ช้านะครับผมจังหวะนี้เราก็วิ่งลงล่างก่อนเลยลาวิลเนี่ยจะลงช้านะครับเพราะว่าซิปเนี่ยได้ถ่วงเวลาลาวิลไปไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเคลียร์ creep นี้ได้ก่อนนะครับเราก็มีโอกาสไปตอดเล่น อ่าลาวิลได้ก่อนนะครับผมเพื่อเราบวกกันอยู่ที่หน้ามังกรนะครับก็ยื้อๆไปก่อนนะตัวเราเนี่ยก็คือพยายามให้แอนเนตกับลิเลียนาแล้วก็ผมเนี่ยพยายามลูดๆไปก่อนอ้าว stun ได้นะครับก็เรียบร้อยดิโอ้โหซิปฉะนั้น stun ช็อตนี้สวยมากนะครับแล้วตามด้วยลิเลียนา combo เข้าไปนะครับผมผมก็เติม damage ไปนิดหน่อยนะครับต้นเกมเนี่ยยอนมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะครับมันไม่ได้แรงเลยแหละแต่ว่าพอกลางเกม late game มันอะของประมาณ สามสี่ ชิ้นคือยอนสุดมากนะครับ คีล่ามันจ้องอุ้ยโดนธนูด้วยว่ะแต่คีล่าไม่เห็นนะครับผม โดนกระสุนจากลาวิวเข้าไปนะครับเพื่อนเราเข้าไปไล่บวกอยู่ในผมตีมังกรรอเพื่อนได้นะครับ โอเคเพื่อนโอ้โหโดน knock up ไปนะครับ เกมนี้ก็เป็นลิลิน่าป่านะครับผม ยิงไม่โดนเลยผมยิง skill สองอะไรของผมวะเนี่ยยิงมั่วจัดเลยนะครับ <laughs> อลิสก็โดนลิเลน่าฆ่าไปนะครับผม ไม่รู้มาโดนฆ่าไอ้ท่าไหนนะครับ ก็ ใช้ passive ในการยิงป้อมนะครับอย่างมันยังยิงไม่ค่อยแรงหรอกทุกคน นี่ตึ๊ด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 ไปดีตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปดีเจ็บนะเจ็บนะ แกล้งทำว่าเจ็บเอ้ย วิก็เจ็บนะก็ไม่ได้เล่นๆนะครับผมก็เหมือนจะไม่เจ็บแต่ก็เจ็บอยู่นะลาวิวโดนไปอะ <laughs> กลับไปเคลียร์กลางทันปะเราจะไปดูดเวลทันปะ ถ้าดูดทันนี่ก็คือแจ่มเลยนะเว็บเนี้ย เฮ้ย แอนเนตรอผมด้วยว่ะ โคตรคนดีโคตรคนดีเลยครับน้อง เดินล่าดิทุกคนรออะไรจังหวะนี้ก็ creep ของเรานะ หาเงินก่อนนะครับผมเล่น carry นะแล้วพอมีเงินเนี่ยก็ค่อยมาแบกเกมทุกคนเห็นปะ creep ตัวหลังอะให้ตังค์มาเก้าสิบแปดเลยนะครับผมโคตรเยอะอะช่วงต้นเกมได้ตังค์เก้าสิบแปดอะคือเหมือนรถถังคันหนึ่งอะเออ คิกซี่อุ้ย เฮ้ย โอเคยิงเนียนยิงเนียนยิงเนียนเหลาแบบเนียนเหลาแบบเนียนโอเคสวยฟอร์เรโนเดินมานะครับจังหวะนี้ยังไง skill หนึ่งไปแล้วก็ลูดฟอร์เรโนยิงยิงยิงแล้วก็โอเคไม่ต้องลูดนะครับผมไม่มีคนโฟกัสผมเลยว่ะทุกคน <laughs> ผมโดนแค็กซี่โดนคลิกคลิกซี่ knock up ไปนะครับผมแล้วซิปเนี่ยกดล้างให้นะพอกดล้างผมก็หลุดจาก position ตรงนั้นนะครับผมก็ได้มายืนยิงฟรีๆเลยนะครับ chill จัด โอเคก็พยายามยิงให้โดนสามตัวประมาณนี้นะครับตอนนี้มีทารอนมาแล้วคือมีทารอนอ่ะผมก็ว่ายอนเนี่ยก็เริ่มเก่งแล้วนะครับ มันก็จะแบบจะเริ่มฟาร์มง่ายแล้วอ่ะฟาร์มแบบไม่เจ็บแล้วอ่ะแล้วก็ยิงเร็วแบบเก็บ passive เร็วด้วยนะครับผมมีดูดเลือดด้วยนะครับ อุ้ย อุ้ยก็แอบเจ็บนะน่ะเลือดหายไปประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะลาวิวอ่ะคือผมคิดว่าถ้าโดน combo ผมชุดหนึ่งตายได้นะเอาจริงอ่ะ มาดิเนี่ยดูดิครึ่งหลอดแล้วนะ เอาอีกเหรอเถียงอีกเหรอยังเถียงอยู่อีกเหรอยิงนะก็ยิงนะอลิสอลิสอลิสอยากเถียงเหรอ อืมอืมอืมอยากยิงมากไปหน่อยแต่ <laughs> แต่มันเดินเข้าไปลึกนะครับผม โอเคเราไปรับ wave กลางทันปะไม่น่าทันนะครับเราปล่อยให้เน็ตเคลียร์เลยนะครับผมแต่ผมกดดันล่างต่อดีกว่านะครับ เคลียร์ creep ป่าไปเลยก็ได้นะครับผมเพราะว่า creep ป่าตัวเล็กเนี่ยแค่ตัวหนึ่งเนี่ยคือ carry สามารถเคลียร์ได้นะครับป่าเขาไม่ว่าอะไรหรอกทุกคน โอ้โหหลุดอ่าผมไม่น่ารอดว่ะอ่าเรียบร้อยฟิก ฟิกแล้วยังไงฟิกแล้วก็ไม่รอดอยู่ดีก็ต้องยอมนะครับกีล่ามาขนาดนี้ก็ให้มันเดือบลุก ยังไงอุ้ยกดแข็งด้วย ได้ปะได้ปะอุ้ย อย่าบอกนะว่ารอดนะครับ <laughs> รับ wave กลางนะครับเพราะว่า wave ล่างเราไปแล้วนะครับผม โอ้โหเกือบโดนกระสุน ยิงแสกหน้าไปยิงกลับเข้าไปนะครับไม่โดนนะครับโอ้โหยิงแม่นเกินยอนคนนี้ <laughs> แม่นเกิน โอเคเดินกลับล่างของเรานะครับผมป้อมล่างนี่จะระเบิดแล้วนะฝั่งนู้นนะคือเจอผมนวดไปเรื่อยๆนะครับระยะยิงของ passive ยอนเนี่ยมันค่อนข้างไกลนะครับผมเรายิงเก็บ stack ก็เราก็เดินเข้าไปตีป้อมก็ได้นะครับ ช็อตนี้เราเอาป้อมก่อนนะครับผม เรียบร้อยเอา creep อีก wave หนึ่งนะครับเรามีซิปอยู่ก็น่าจะเอาได้นะครับซิปก็น่าจะปกป้องเราได้ดีนะครับผม ลาวิลอยู่ในพุ่มนะครับผมก็ยิงเข้าไปอลิสเดินมานะครับก็ถอยนะครับผม โอเคเราได้ป้อมล่างไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเป้าหมายต่อไปคือป้อมบนหรือไม่ก็ป้อมกลางนะครับ แต่ป้อมบนเนี่ยน่าจะโดนนะครับเพราะว่าเขาอยู่กันสองคนนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราเราว่างเราสามารถตี dark รอเพื่อนได้นะครับ โอเค อุ้ยดาบคีมาแล้วว่ะผมรู้สึกว่าของมันเร็วมากเลยนะครับสำหรับ carry patch นี้นี่ขนาดผมไม่เอาพลังแฝงอาเชมี่มานะถ้าเอาพลังแฝงอาเชมี่มาเนี่ยผมคิดว่าดาบคีเนี่ยได้ตอนหกนาทีแล้วนะครับผม หกนาทีเกือบเกือบเจ็ดนาทีนะครับ มันก็จะรวยเร็วกว่าปกติเนาะแต่ผมว่าพลังแฝงนี้มันทำให้ยอนเก่งใน teamfight มากกว่านะครับก็แล้วแต่จะใช้เนาะ ใช้ได้ทั้งสองนะครับช็อตนี้ลีน่ากระโดดเข้าไปข่วนนะครับผมแย่ง buff เรียบร้อยผมแย่ง buff ได้นะครับผมรูดคิกซี่ คิกซี่มันหนีผมแล้วผมก็ยิง skill สองไม่โดนอีกแล้วไอยอนคนนี้มันตาเขหรือเปล่านี่เนี่ยเอาไปดิครึ่งอู้หู ยิงสองชุดนะครับผม เลือดหายไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับมาเด ก็มาดิวัยรุ่นอุ๊ยน้องซิปอมพิธีน้อง อ๋อฟิกก็ได้ ยังไงช็อตนี้กลับไปเถียงดีไหมหรือว่าเราจะกลับกลับดีกว่า ยิงช่วยนิดนึง โอ้โหต้องช่วยว่ะต้องช่วยสุด ผมนี่ก็ ถ้าผมไม่ลังเลผมว่าผมช่วยได้ว่ะ ฟอเรนติโน่ตายด้วยนะ อืม stun โดนดีเหลือเกินนะอลิส เราอย่าเพิ่งห้าวมากนะครับผมเราต้องรอซิปด้วยนะครับ เดินเข้าไปตัวคนเดียวนี่ก็คือแบบโอกาสตายนี่ก็ค่อนข้างสูงนะครับผมถ้าเรายืนตำแหน่งไม่ดีนะ เรายิ่งฝั่งนู้นมีคีล่าอีกนะครับ ล้วงถึงก็คือตุยเห็นปะ passive ยอนสามารถยิงนอกระยะได้นะครับแล้วก็ออกมายิงลมนะครับยิงลมเอา passive นะครับกลับไปยิง นะประมาณนี้นะครับผม น่าจะแตกแล้วนะอุ๊ย ฮ่า โอเค รอดนะครับผมคือผมนี่คือหัวดูดกระสุนเลยนะเอาจริง ลาวิวนี่คือ คือยิงโดนผมโคตรบ่อย <laughs> เฮ้ยกลับมาช่วยเพื่อนก่อนนะครับผมกลับมาช่วยเพื่อนที่เรารักนะครับ โอเคเพื่อนไปดันบนกันดีกว่าไหมพวกเรา มีคีล่าว่ะทุกคนก็ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะฮะจะออกไปยิงแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับผม เขาอาจจะอยู่ในพุ่มไหนสักพุ่มนะครับ ค่อยๆไปนะครับให้คลิปเปิดทางไปก่อนก็ได้นะครับผม เรามีซิปเราก็ไม่รู้ว่าเราจะอ่าเจอแล้วนะครับ ขอ ขอยิงหน่อยโดนนะโดนนะโดนนะเขาอยู่ในพุ่ม อืม ดีนะผมรู้เด็ ซิปเข้าไปแล้วนะครับผมซิปเข้าไปแล้วก็ถุย skill หนึ่งเข้าไป skill หนึ่งหรือ skill สองไม่รู้แต่มันถุยนะครับ ถอยก่อนนะเพราะว่าเขาหายหมดเลยว่ะทุกคน เดินลึกกว่านี้มีโอกาสตายนะครับจริงๆผมอยากเอา dark อยู่นะแต่มันค่อนข้างเสี่ยงอ่ะเพราะว่า เราเห็นตำแหน่งแค่ฟลอเรนติโน่นะครับแล้วก็เห็นคีร่าอยู่บนโอเคตอนนี้อยู่กลางหนึ่งนะครับอาริกำลังเดินเข้ากลางนะครับ จังหวะนี้ก็อาจจะเอา dark ได้นะครับผม ไอเทมชิ้นต่อไปผมก็จะเป็นไอเทมใหม่เลยนะครับผม The Morning Star นะครับผม ธนูแห่งดวงดาวนะครับ <laughs> อุ๊ยโอเคไม่ใช่เราก็ดีนะที่ไม่ใช่เรา ซิปกิ้งเข้าไปแล้ว flicker อัดนะครับเขาเรียกว่าเฉียวเขาเรียกว่าเฉียวโอ้โหต้อง flicker ออกเอาไปสองลูดเอาไปอีกหนึ่งลูดช็อตนี้เดินหน้าแบบเต็มกำลังเข้าไป เต็มกำลังเข้าไปปลืดไปหนึ่งที ยิง passive ยิง passive มาปืดอีกหนึ่งที ปืดอีกหนึ่งทีสองปืดไปตัวนี้ยังไง ปืดเรียบเฮ้ย triple kill ช็อตนี้ก็ต้องไปต่อแล้วป่ะเพื่อนเพื่อนก็ต้องไปต่อแล้ว flick เข้าไป quad kill อะยังไง mega kill ต้องมา mega kill ต้องมาแล้วเพื่อนๆลุยเดินเกียร์หน้าไม่ใช่ไม่ใช่ลุยไม่ใช่เนี่ยอันไหนอันนี้แหละยิงยิงเออฮู้ mega kill อ่ะทุกคน ผมพูดมั่วอะไรวะเนี่ยเอ้ยเราลืมรับอันเลนด้วยวะอันเลนตกรถ <laughs> แต่น้องทำดีแล้วน้อง ถือว่าน้องได้ช่วยพี่ mega kill <laughs> เกียร์เกียร์เดินหน้าผมละฮา พูดแรงผมรู้มั่วจัดเลยเมื่อกี้นี้โอเคแต่ถือว่าเราชนะ fight นะครับผม ยิงเข้าไปยิงแบบไกลๆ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  <laughs> ป้อมจะพังแล้วนะครับผม ก็มาดิอูดอูด นี่แน่โอ้โหยิงแรงเกินไปมุ้ย ยิงแรงอ่ะฮะอ่ะยะจะอะโปะเอะปะโอโอ้โหก็สู้นะก็สู้นะก็สู้นะ ก็สู้นะ ก็สู้นะเว้ยก็สู้คนก็สู้คนก็สู้คนนะเว้ยนี่ โอ้โหช็อตนี้ก็หนึ่งสามปาดเรียบ เอาวะเขาตายสี่ว่ะช็อตนี้ก็น่าจะจบกลางหรือเปล่า ก็น่าจะจบกลางหรือเปล่ามีลิสหนึ่งตัวนะครับ นี่ไงมาดิ มาดิมาดิ มาดิ พลัง late game มาแล้ววะ พลัง late game มาแล้ววะพลัง late game มาแล้ววะมาอุ้ยมันยิงเร็วจัดอุ้ยอ่ะเออเออยังไงไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกทุกคน ยอนนี่คือยิงโคตรเร็วนะเพราะว่าไอเทมใหม่เนี่ยคือมันให้ attack speed อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม มันทำให้ยอนเนี่ยจบ passive ตัวเองได้เร็วขึ้นนะครับยิ่งยอนยิงเร็วเท่าไหร่ passive ก็จะยิ่งยิงเร็วเท่านั้นนะครับผมเนี่ยดูดิเห็นปะคือมันจบ passive เร็วมากเลยนะเนี่ยดูดิมันจบเร็วมากเลยนะครับ passive อะ ยิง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 ฮะโอเคสวยครับผม ขอเลสละกันเพื่อนๆโอ้โห ยิงแบบโอ้โห ยิงโคตรสะใจ ผมบอกเลย ยอน patch นี้มาจริง อันนี้คือ patch ของยอนปะ <laughs> คือแบบแท้งแบบไม่ต้องเล่นน่ะ คือมันโดนยอนยิงแล้วแบบไม่ต้องเล่นน่ะ fighter ก็โดนสองลูดอ่ะ แรงเกินว่ะ late game แม่งต่อต้านยากเกินไปว่ะทุกคน ยอนอ่ะ เอาได้ปะ เอาได้ปะเพื่อนๆทันไหมเนี่ย อีกสิบห้าวินะครับผมก็น่าจะทันอยู่นะ ก็น่าจะทันอยู่นะยิงยิงยิงโอเค แต่ว่า dark อยู่กับเราอะทุกคนเราก็ต้องเสี่ยงชีวิตเข้าไปปล่อยหน่อยนะครับแต่ถ้ามันเสี่ยงมากเราก็ปล่อยไกลๆเรียกว่ายิงปาดพุ่มเผื่อเจอนะครับ ยิงเข้าไปในพุ่มสามารถเราหันหน้าไปตรงไหนแล้วก็ยิงลมเข้าไปได้นะครับผม เผื่อเขาอยู่ข้างในก็จะโดนนะครับ ยิงเข้าไป ปล่อยมังกรทีเผลอปล่อยมังกรทีเผลอเข้าไป ตอนนี้ก็ยิงตอนนี้ก็ยิงไป ยังไงเพื่อน เอาไปหนึ่งหุยโอ้โหเลือดหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟอริโน่โดนไปลูดเดียววิ่งกลับบ้าน <laughs> วิ่งกลับบ้านอุ้ยอะไรวะเนี่ยหัวผมมันดูดกระสุนเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะรอบเหรอรอบสังหารเหรอฟอริโน่เอาเปล่าเราให้สองลูดพอนะนายอะ ถ้านายเข้ามาเราให้เราให้สองลูดนะฟอเรนเอาอีกลูดไหมหรือยังไง หรือยังไงยิงบ้านนะถ้าไม่เข้ามากดดันอุ้ย เฮ้ยชุดเดียวชุดเดียวเมดไปเลย <laughs> ชุดเดียวไม่เห็นไปเลยทุกคน ตายแบบไม่เห็นตัวเมื่อกี้นี้อ่ะซิปเอลคีปมาแล้วนะครับผมจังหวะนี้ก็ยิงบ้านแบบชิล ชิล ชิลเรียบร้อย โอเคก็ จี จี นะครับผมเกมนี้นะ ก็คือได้ mega kill ยอนมาด้วยนะครับผมก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ยอนมิ่งยิงโคตรแรงนะครับใน patch นี้และรวยเร็วมาก คือเมื่อกี้นี้กี่นาทีอ่ะ อ่าถึงสิบห้านาทีปะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวไว้ดูใหม่นะครับ โอเคโอเค เกมนี้ผมก็ขึ้นคอนพอดีเลยนะครับ ได้เหรียญทอง carry มาด้วยนะครับผมดูบัตรสิบัตรไม่มีนะฮะ ก็ pentakill ไปนะครับผมสำหรับ patch นี้นะ ไม่ใช่ patch นี้ดิ แมตช์นี้นะครับ เกมนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันว่าเราจะทำ damage ไปเท่าไหร่นะครับทำ damage ไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเค ก็เป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับยอนเซตใหม่นะ แล้วก็ยอนใน patch ใหม่นะครับผม ผมมองว่า ยอนค่อนข้างเก่งมากๆใน patch นี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะครับ carry รวยเร็วนะครับผม แล้วก็การมาของไอเทมใหม่ อย่าง The Morning Star นะครับผม มันทำให้ carry ที่ยิงเร็วๆเนี่ยโหดมากนะครับ ก็เอาไปลองเล่นดูกันได้นะครับสำหรับยอนใน patch นี้ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจะติดใจนะครับ แต่ว่าการเล่นยอน position ยืนค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับผม เราควรยืนยิงอยู่ไกลๆเลยอะไม่ต้องเอาหน้าเข้าไปแนบแบบพยายามยิง passive เอา จ่าย skill ยิง passive เอานะครับ เพราะว่ายอนเป็นตัวหนึ่งที่ขาตายนะครับ ถ้าเกิดโดนล้วงเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะรอดยากนะครับผมมันก็มี skill สองที่เอาไว้ผลักศัตรูก็จริงนะครับ แต่ถ้าโดนล้วงแบบเต็มๆเนี่ยก็คือรอดยากอยู่ดีนะครับผมเล่นยอนตำแหน่งยืนก็ต้องสำคัญนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ